ไม่มีร้านขายยา ใช่ ต้องซื้อไอ้นี่เซเว่น เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเรียกเรานั่นน่ะ เออ โอเค เออฮะ เออโอเค เจ๊ เออ เอ้ย5 โมงนอนเออโอเค เออเพื่อนกัน เพื่อนคุยกับโจ้อยู่ ข้าว อ๋อนอนแล้วกินแล้วอิ่มเออแล้วตาตื่นเออโอเค เพื่อนกันเพื่อนคุยกับโจ้อยู่ <laughs> ใช่ ขอบคุณครับแม่น้อย <laughs> ตีชดาบอกว่าโจนี่เด็กเต้นเนตเนี่ย
ขอเชิญเที่ยวกันใจให้เจกระชับวงล็อกพร้อมบรรเลงสักหนึ่งซิงเกิลครับ
มานั่งปะแป้งขาวจั๊วอยู่เนี่ย ได้ นี่เล่นเรื่อง หอยซ่าค่ะ หอยซ่า วันนี้หอยซ่า วันนี้สวยทั้งเรื่อง สวยทั้งเรื่องเลยสวย อะไรอ่ะ โจน่ารักนะ พูดจริงโจอ่ะ ไม่มีพิมพ์มีภัยกับใครด้วย ฉันไม่ต้องรอ
ขอกราบหนักๆลงตักน้อยๆมิตรรักนักชมลิเกไทย นะครับที่
ครับ อะไรหรอ
คอยให้กำลังใจกับทีมงานการแสดงของเรามาโดยตลอดนะครับ
น่าจะอยู่ตรง ท้ายเบาะหลัง
10 นิ้วของเราชาวคณะรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี
หลังปลายปลาย
และน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรครับต้องขอกราบขอบคุณ
ใช่
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ คุณพ่อนิเวศอินละออนะครับ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโรงงานชัยโยดอกไม้ไฟ กราบขอบคุณกำนันนัทสินีอินละออหรือกำนันแหววนะครับที่ได้จัดงานนี้เป็นงานฉลองพระใหม่
นะคะ
นะครับพระสแน็คของเรานะครับอดใจรอสักครู่เดียวนะครับเวลา2 ทุ่มตรงเราจะส่งเสด็จของเราไปรับที่
ถ้าใครอยากกดกับนุ่นกดในเดือนนี้ได้เลยนะคะกดในเดือนนี้ได้เลยถ้าใครอยากกดกับนุ่นนะ
พระอุโบสถครับ
Check one two check one two ทดสอบทดสอบ
กับนุ่นได้เลยถ้าใครอยากกด
เช็คทดสอบ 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 ทดสอบลง เช็คทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ ลง one two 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 ทดสอบเช็ค เช็คเช็คทดสอบ เช็คทดสอบ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
กินข้าวยังกินรองท้องจากบ้านมาแล้ว
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
กินรองท้องจากบ้านมาแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า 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 เช็คเช็ค เช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า
วันนี้เสื้อบัตร QC ใช่ไหมค่ะ
เช็ค
เจอไหม ไม่เป็นไรใช้นี่วันนั้นคุยกัน เออเพราะว่าเยอะมากเอาไปเลย เอาไปไว้เก็บไว้ เวลานั้นเธอจะไปหยิบเอง ไม่ต้องห่วงหรอก เบื่อไทยอะ
ยังไม่เลย
คนไม่